ครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมรายการคนเดิมนะครับ เอาพีเมชี ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกครับ ผมก็แค่จะมาเล่นๆนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมกันนะครับ แล้วก็มาดูน้องออมเย็นนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะเนี่ย
พี่อาร์มบอกว่าไม่ต้องให้แม่รู้ล่ะ ถ้าแม่มาแม่ก็มากันสองคนกับพ่อ
ต้องถ่าย นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ จะอยู่กับผมรายการคนเดิมพ่อผีแม่ชี
รู้แน่เขาไม่โทรไปหานะ
มันก็ตลกมาก
ลองดูลองดู
ในเรื่องนี้ครับ
ว่ากี่วัน
เราอะจะรู้กันได้นะครับ ในเมื่อถ้าเราไม่เห็นแล้วเนี่ย เราก็จะไปหาใครได้ไงไง เราก็เป็นคนที่ตรง ตรงไหนเอ๊ะถามตรงว่าตรงไหน ผมไม่รู้หรอกว่าคือตรงไหนอะ แต่ตรงใจเนี่ยมันรัก และหวงและหึง เข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วพอ